ไปเนาะ
กล้าแล้ว
ไหนคะ อืม
เรียงแถวเลย สวยมากเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
มาป่าเขายิ่งนี้จ้าบัดนี้มา บ่แม่นหยังเฮ็ดอยู่ป่าของทอมมืดแล้วเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ นี่จ้ะมาฮอดก็เจอเลยนี่ เฮ็ดผึ่งซาบได้จ้ะ เพิ่นออกแบบ กระจายกระจายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ บ่งบ่เคยออกก็ออกเด้อจ้ะบัดนี้ นี่ไปผูกแม่น้องเจ้านายเห็นอยู่ดอกนึง มองความมา มีหอยคนมาหาแล้วเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเหมือนหากะกลับไปเนาะ เฮ็ดยังไงนี่อยู่เลย นี่ดอกก็เก็บไปเลยจ้ะ โอ้ เขี่ยมันไปซ้ำ
ไหน อ๋อ นี่ดอก
โอ้เป็นของน้อยก็มี
โอ้เป็นยังน้อยเป็นเชื่อเพิ่นเนาะฮะ
ห้าเอาแม่นห้าดอก
เอาดอกน้อย
เชือกอ่ะ นี่จ้ะ
เอาดอกน้อยเอาดอกน้อยไว้
มีอีกคนน้องเจ้านายเอ้ยนี่ดิ สองดอกสองดอกน้อย
เนาะ
สามดอกเพียงเอาปกไว้เนาะ
เนี่ย
ก็จะได้ใหญ่ๆ
เล่นเลยบ่
เมื่อไหร่จ้ะ ถ้าเราเห็นสามดอกเดียวมัน ยังไม่ใหญ่เลยบ่ ไป ไปเลาะอีกจ้ะ อันนี้ หมูเห็ดถึงฟาร์มจ้ะ
อืม
เห็ดพึ่งฟ้านะ เห็ดพึ่งนี่แหละจะแซ่บ หาก็ออกเลยจังใด เนาะ
อืม
ไปเอาเก็บเห็ดรวมเนาะเมื่อนี้
แม่น
จ้ะ นี่ ย่างกายบ่เมื่อกี้นี่
ย่างกายดีเดี๋ยวไปเตะเพิ่น
<laughs> ย่างกลับมาแล้วเอาเห็ดตั้งโคโลอยู่ซั่น
อืม
อยากบางเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะมามื้อนี้
แม่น
ไปจ้ะโผ นั่นนั่นนั่น เหลียวไปเห็นบ่หั่น
โอ้ยเหลืองเฮืออยู่
ไปไป ไปยังมา มาเบิ่งกันว่ากี่ดอก เหลียวเห็นไกลๆเลย ฮะ บอกแล้วดอกก็เก็บถึงกันไปนี่แหละเนาะ อุ้ยบ่แม่น
ไข่มัน
เดี๋ยวเอาของนี่ออกเลย
เอาออกด้วยสิ
ให้ยับอีก เพื่อเพื่อเห็นอีกนะ ไข่น้อยเพิ่นเอาเลยเด้อ อืม ก็อยากมาไม่ได้ก็ได้เก็บทั้งเหลืองทั้งขาวแล้วเนาะ
แม่น
มาเสียใจแล้วจ้ะ ไป
ไป
นี่ดิ
เฮ้ย
นี่นี่นี่ ว้าวไข่เฮ็ดหยังเธอ ทำไมหัวเธอคือมุน
อืม ยังเป็นไข่เลย
สงสัย สงสัยอยู่เด้อไผ่เตะ บัถนัดเลยใส่ถุงมือแปลกๆไป ยังเหลืองจ้ะ ติดเกลือ
เหลืองป่ะ มีสีเพิ่น
อาจจะขาวนะเป็นหน่วยใหญ่เลยนะจ๊ะ ไป จะไข่เพื่อน ไข่ มีคนสอดโดนงามงาม เหลือหูเหลือตาเพื่อนสงสัย
อืม
อืม มาจ้ะมาจ้า ดูนี่นะ พร้อมพุดขึ้นมาแล้วโอ้
อืม
เอ้าเมื่อกี้ก็เคยเห็นจ้ะ
อืม
อ้าว มาเบิ่งมาเบิ่ง มีอีกไหมคะ มีอีกอยู่วะ เก็บไปได้บาทนี้ โอ้ถ้าดอกใหญ่เนาะยังไงเนาะ
อืม
ถุงมือก็ถอดแล้วจ้ะ
เลี้ยงเจ้าเลย
นะ
อืมไข่ เหลืองหรือขาวนี่ขึ้นมาใหญ่จังนี่
อืม น่าจะขาวถ้าใหญ่ค่ะ เพราะว่าเห็ดละโงกเหลืองเขาจะบ่ค่อยใหญ่ ไปพี่ แม่นเลยดินพุดๆนี่ จ้ะ
เฮ้ย
มาจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ย่างมาเจอเห็ดปวก อืม ดอกตะมุตะมินี่ดอกมันกำลังแซ่บเลยจ้ะ อืม อืม ถือเครือหักซ้ำ ป้า
อืม
กำลังงามเลยเนาะ
เนาะ
<laughs> อยากเจออีกจ้ะไปหาอีกคนนะจ้ะ มาจ้ะเห็นเห็ดปวกอีกหมู่นึงเลยจ้ะ
ยิ้มอยู่ไปลึกแท้
<laughs> ผ้าเป็นไหลลง โอ้ขายาว อืม ติดไอ้นี่เพิ่นเป็นไหน
หากไม่บ่
หักไม้เพิ่นผ่าหักไม้ขึ้น เนาะขาเพิ่น ไปย่างหาอีกเผื่อเพิ่นมีหมูเพิ่นอีกจ้ะ อืม เอาเบิ่งมาเพิ่น เอาเบิ่ง อืม
หวานเห็ดปวกเอามื้อนี้
มาเห็ดปวกเฉยเลย เห็นบ่ อือมีเห็ดเผิ่งยังนี่ เห็ดเผิ่งข้ามนำ
เนาะ
มาจ้ะ ไปละ ว้าว โอ้ติดแต่ข้าเจ้าของ โอ้พนักงาน ศัตรูเข้ามา
อืม
<laughs> ศัตรูเข้ามาแล้ว ฟ้าออกกันจ้ะ เฮ้ยฮอตแล้วฮอตแล้วนี่
มันศัตรูเล่นใส่เลยเด้
<laughs> เล่นใจเขาเลยบ่ หนีหนีหนีเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนสิมาหาเขา ดอกนี้เฮ็ดอย่างนี้ เฮ็ดเพิ่งข้าม ไป ขาเพิ่น ดูขาว ถึงสายจ้ะ อืม ดอกเดียวนี่ บ่มีหมูเลยติ ไปจ้ะ สองดอกอีกตัวนี่ สองคู่เลย เห็นอยู่บนนี้ นี่จ้ะ มีคนมาแล้ว แสดงว่าเพื่อนยังไปทันมือ ไป เบิ่งมาเบิ่ง อืม มีหลายดอกเนาะ คือบ่เห็น เนี่ยข้ามไปข้ามมาอีก ติดคอ
ดีแต่บ่เตะเอาเนาะ
เอาคิดไปได้ เอาหมดกัน เครือพอดีเลย นี่อีกวะเนี่ย
ดูนะเพิ่นอันเดียวกันนั่นแหละบ่ดูหัวหักฮะ
จังวะโอ้เน่าแล้วพี่น้องเจ้านาย
โน่นะ
เอาออกนี่เลยจ้ะ ใกล้กันบ่
อืม
อดติดเครือไปมุดออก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 
<laughs>
มุดออกมุดออกตัวน้อยๆซะที่ไหนล่ะ
ไป
นี่ตะกร้ามัน ปิดเลย
เนี่ย
นี่ นี่
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะเห็ดปวกหลายหมู่
ไอ้พวก ลายหมู่
สองหมู่
อืม
นี่จ้ะไป หาเห็ดปวกแท้ๆ ต้นเมือเราจะมีกี้นี่
อืม
บ่ได้ ขึ้นบ่ได้
หัวแห่ๆๆอยู่เจ้า
อันนั้นเราบ่มีไฟมากคือเฮา
อืม
นี่ก็จะ ข้ามเนาะ ดอกจิ้วเอาไว้มันเป็นเชื้อเนาะ
อืม
ไป ไข่นี่ ปลาไข่ไดโนเสาร์น้องคนนั้นจะไหนนะ
แม่น
ไข่ใหญ่มาก แล้วงูอย่างไทยมา
เดี๋ยวขาว ขาวและใหญ่ปัน
ขาวอีหลีจันนี่เด็กไป
อืม นี่ดอกอ่ะ
ลงเรือลงเรือ
เหลือ
ลงเรือเพื่อน ต้องไปแย่งกับเพื่อนอีก
<laughs>
ปวก
ปวกปวกนี่ก็เจ็บเจ็บเจ็บเด้อปวกอันนี้เด้อ
เจ็บ เจ็บจริงเลือดออกเลยแล้ว ดูดูระเวงระเวง นี่
นี่ดอกนี่ ปลาขึ้นลม
ใจอะค่ะเพื่อน ขาเป็นเอียง เฮ็ดบ้านเขาสิใส่ตะกร้าแบบนี้จ้ะ หักแยกขาเพื่อนออก ใส่ไว้แบบนี้ มาต่อ
ไป
ไป อ่ะ นี่เห็ดปวกเลยจ้ะ เจอเยอะๆกับบ่มีให้เก็บเนาะเยอะๆ
ออกให้เอาหลายๆเนี่ยไปเลยเนาะ
เนาะหอยเพิ่นเอาหลายเนาะ
อืม
ผู้เพิ่นมาก่อนเฮาสิได้หลายอยู่ดอกจ้ะ แต่เว้นเนาะไป น้องขาวจ้ะ โอ้ยบนหมู่เลยก็บ่ได้เนาะ
อืม
ริมทางไปนี่
ริมทางสีเหลือก็จะเป็นหมู่
เนาะ เพิ่นพุดขึ้นมาดอกเดียวบ่เพิ่นเหลือไป ฉันคล่องฉันคล่องมาเร็วเร็วเปิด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 มันจะได้มันเลี้ยงเลยนี่ไง
โอ้ย
มันเลี้ยงเลย
เอาแล้ว
มันเลี้ยงเลย
นี่อย่างแทะมันนะ
ว่าทางหรือเปล่าหรือหนู
เหมือนเหมือนเหมือนมีอย่างแทะมันสิออกเลย
อ๋อ เอาเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน จ้ะ
อืม
ดอกนี้อยู่ไกลหมู่นะเพิ่นจะไหนเนาะ
อืม
เห็นแต่ขาเพิ่นใบไม้ปกอยู่จำจริง เฮ้ย
อยู่ในกองกั้น
นี่บ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมหนูว่าไปทางนั้นเลย
ตกไปแล้ว โอ้ยมีด ปลายมีดของอันนี้ เอ๊ะน้ำ เสียดายได้ขาเพิ่นก็ได้ ไปมาเฮ้ย
สีมันสวยฮะโงกเหลืองเลยมันดูแล้วโงกเหลือง
ลูกแดงหรือเปล่า
เรียงแถวเลย สวยมากเลย
อยากเป็นหักขามันก็ออก หมายรับแม่น้องเจ้านายยังบ่ออกเลย
ฝนไม่ได้ตกที่ทางนี้
นะ ตอนนี้ก็เป็นเปียก ดอกสองดอกนี้อย่าบุรีบันเด้อ
อืม อ่าดูอ่า
<laughs> นี่คือนายดามเอา <laughs> นี่ หนูแทะเพื่อน นี่จ้ะ ไปเพื่อนน้องเจ้านาย มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เห็นได้จังได เห็นได้จังไดก่อน โอ้เพื่อนเมื่อเลยจ้ะ
อืม
สรุปรู้จักกัน
อืม
<laughs> ขี่รถไกลกันเมื่อกี้นี้ <laughs> ญาติกันซ้ำเอาไปเอามา ไปแล้วไปเดี๋ยวตามไป
อืม
<laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็ตามเพื่อนเมืองกันแล้วเนาะพ่อเจ้านายเนาะ
แม่น
เพื่อนก็ได้คือกันก็เฮานี่แหละจ้ะเฮ็ดรวมเนาะ
เห็ดรวม เห็ดละโงกนี่เห็ดปวกนี่
มาพี่ จะไปที่ไหนได้ เพื่อน
ระวังมดเด้ออันหน่วยสุดท้ายนะ มดน้อยขอเนี่ยนะ
มาจ้ะ <laughs> เขียวคือลูกชิ้นเลยป้าดพอปาดลูกชิ้นมันต้องจะไหนเบิ่งนี้นะ
โอ้
เนาะ
นี่
ไป มาจ้ะ เพียวดีป่ะ
เพียวๆเลยจ้ะ
เพียวๆ ไปเก็บบอก จ้ะ ยังได้อยู่เนาะ
แม่น
ไปจ้ะ
หือ
มาแม่มาแม่ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ ดอกเพิ่นออกได้บ่เนี่ย
อืม
ให้สวยๆ ว้าว
นี่
ต้องมาไปลึกๆ
นี่เจ้าก็คือผ่าเห็ด เห็ดลิ้นอยู่
เจ้าบ่เห็นเฮ็ดสิเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือเก่าจ้ะ มันบ่แม่นสิเป็นของกระเจ้าหั่นนะ
ตามไปตามมันเนาะ
ตาไผตามมัน เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
อืม
แต่คนมาบ่รู้จักคนแล้ว
อืม เครือหัดผ่ากลางเลยนะ
อืม ดอกเป็นงามขนาดเลย
กีบนี้
งามขนาด
เป็นตะกร้าแล้ว
ไหนค่ะพี่ อืม
อืม ตะกร้าห่อไป
ไป
ไป
จะเจออีกอย่าบอกไป มาแม่มาแม่ มาเบิ่งนี่
ย่างไปย่างมาอยู่บ่เห็นเฮาก็ได้
โอ้ย บ่เพิ่นผ่าเฮาอยู่
โคตรโพ
นะ สองไข่เก็บเลย โอ้ย ดีเนาะกระเจ้าบ่ย่างมาทางนี้
เออซุบลุกแล้วนี่เนาะ
ซุบลุบซุบลุบ เต็มมือ
ปาด
ไข่ไดโนเสาร์บ่ให้เป็นได้ให้ไข่ไดโนเสาร์รุ่นนี้แหละไปมีอีกบ่ฟ้าพวกกันนะ
ไข่เป็ด
มา มือนี้มีสองเฮ็ดเลยจ้ะ เฮ็ดละหมากพร้อม
ออกเป็นริมริมริมแตกเกิมเท่าหลายๆก็ไม่ได้เนาะ
จังวะ โอ้ยสวยมาก เป็นดอกน้อยๆจ้ะจ้ะ ผลงานของเราเมื่อนี้เต็มตะกร้าคือเก่าเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เห็ดปวก เห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาว มีอย่างอีก เห็ดผึ่งซ่านเนาะ
แม่น
เอานะจ้าคลิปนี้ก็ตั้งแต่ลัดเลงจนว่ามืดค่ำจนว่าดึกแล้วเด้อจ้านี่เอานะจ้าแม่น้องเจ้านายก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อให้คุ้มกับค่าเมื่อย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ไปจ้า